องจะเข้าบนขวาหรือไม่นะครับ จับตาดูให้ดีๆ
ทิ้งระเบิดมาแล้วนะครับสองลูกจากแปดสิบสองเป้าบนขวาจะเป็นอย่างไร
เอาละครับ ตอนนี้โอ้ย ได้นะครับบอกเลยว่าบนขวานะครับสุดยอดจริงๆนะครับ
หายวับไปกับตาเสียงเพิ่งมาฮะ
เสียงเพิ่งมานะเพราะมันไกลซะเหลือเกินนะครับต้องบอกว่าแม่นยำเป็นอย่างสูงนะครับต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นะพร้อมกันสิบวินะครับ เรามานับถอยหลังสิบวินาทีด้วยกันนะครับ เหมือนเขาดาวปีใหม่เลยนะครับ แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์โอ้โห เป็นไงฮะโอ้โห ผมบอกแล้วนะไม่ได้โม้นะฮะ ยี่สิบสามศูนย์ศูนย์นะครับ
ยอดจริงๆค่ะ
ระดับนี้นะครับเป็น smart weapon นะครับเนื่องจากว่าเครื่องบินนะครับอยู่ทิ้งมาที่ความสูง หมื่นห้าพัน ฟุตนะครับเราจะมองไม่เห็นนะครับเราจะเห็นได้อย่างเดียวก็คือระเบิดนะครับถ้าอยู่ตรงนั้นก็